ซี่โครงหมูผัดโหระพาบอกเลยว่าสาวแมมยังติดใจสาวแมมขอเมนูนี้มาเลยนะครับสุดยอดความล้ำยืนหนึ่งในสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนี่ผมมีโอกาสได้ไปไฮฟูดนะครับจัดซี่โครงหมูมาหลังเลิกการเลิกงานเนาะจัดมาหนึ่งกิโลเลยนะครับตรงนี้อาจจะเห็นผมคนเดียวนะครับสาวแมมเข้าก้านเรียบร้อยหลังจากได้ซี่โครงหมูมาเรียบร้อยปะกลับบ้านกันก่อนเลยนะครับผมก็เลิกสองทุ่มเหมือนเดิมนะครับนอกทำโอทีเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นก็จะมาเอาหมูมาล้างทำความสะอาดกันก่อนแล้วก็ต้มไปรอเลยนะครับไม่ได้เนี่ยตอนไม่แรงเลยผมจะต้มให้หมูมันสุกๆกันก่อนไปพัดนี่ไปกินนี่มันจะได้กินง่ายแล้วมันก็จะเปื่อยเหมาะเหมือนกันครับจากนั้นก็ได้หมูมาเรียบร้อยมาล้างทำความสะอาดกันก่อนเนาะว่าช่วงนี้แป้งมันของผมมาหมดนะครับจะใจเกลือและน้ำส้มสายชูมาล้างกันก่อนใช้แป้งมันมาล้างความสะอาดนะผมรู้สึกว่ามันมันจะร่อนกว่ากันนะครับเกลือกับน้ำส้มสายชูเนี่ยได้ก็ได้หนึ่งประมาณหนึ่งนะครับเนาะดับเหมือกดับขาวบ่ได้ก็คงบ่เป็นอย่างนะครับจากนั้นผมจะใส่เกลือและน้ำส้มสายชูลงไปทีนี้ก็ใจมือของเขาขยำขยำล้างความสะอาดเลยนะครับเอาเมือกเอาขาวเอาขาบนั่นออกคือหมดเลยสิ่งทุกอย่างมันต้องสะอาดนะครับเนาะเอากินนี่มันก็จะบ่ได้ขาวจากล้างทำความสะอาดเสร็จร้อยปะใส่หม้อต้มกันก่อนเลยนะครับผมจะต้มให้มันไปเปื่อยเลยนะครับเนาะเรามาพัดมันจะเหมาะนะเมนูนี่ก็เห็นคนอื่นเขาอยากมากเหมือนกันครับสีสันมันน่ากินกันเลยมาจัดนะครับหลังจากต้มเสร็จเรียบร้อยตกมาตอนในเจ้าเลยนะครับทีนี้มาล้างทำความสะอาดใบโหระพาและกะพริกกันต่อเลยพานี่ช่วงนี้ผมก็ยังไม่ได้ปลูกเลยนะครับเนาะบ่มีเวลาเลยนะนี่ปอเท่าผมกันลักหนีก็บ้านไปแล้วครับเนาะยังครับบ่ใจปัญหาสำหรับตัวผมครับสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวผมปลูกเองนะครับเนาะบ่เป็นอย่างผมจะใจระบบน้ำเอาหลังจากนั้นก็มาเด็ดใบโหระพากันก่อนเลยนะครับพานี่นะผมซื้อมามัดเดียวนะครับแม่ก้าแหมแหมมัดหนึ่งบอกเลยว่าแม่ก้านี่ใจดีขนาดเลยนะครับหลังจากเด็ดใบโหระพาเสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็มาซอยมาหั่นซี่โครงหมูกันก่อนเลยนะครับหลังที่เขาต้มไว้แต่คืนเลยนะครับสารภาพเลยครับเมนูนี้ผมยากสองรอบเลยนะครับแรกผมซื้อมาหมูมากิโลหนึ่งต้มมันสุกมันเปื่อยเละเกินไปนะครับวันต่อมานี่นะผมก็ไปซื้อมาใหม่เรามาเนี่ยใหม่นะครับเมนูนี้ผมใจตั้งนักขนาดเลยนะครับกูได้แต่ไม่ได้จุเลยนะโอ้พิษผาดกันได้นะครับมาหลังจากนั้นมาตำน้ำพริกกันก่อนว่ามีอย่างใจแห้งพริกสดและกระเทียมนะครับหลังจากนั้นตั้งกระทะให้ร้อนเทน้ำมันลงไปนี่ก็จะใส่พริกที่เขาตำตะกี้ลงไปผัดให้มันหอมๆเลยนะครับหลังจากผัดพริกขึ้นได้ตีเรียบร้อยปรุงรสชาติกันก่อนเลยนะครับอย่างแรกที่ผมใส่ลงไปนี่ก็เป็นรสรสดีแล้วก็น้ำตาลนะครับขาดไปก็คือน้ำปลาเนาะใส่ซีอิ๊วฝาขาวลงไปแล้วตามด้วยน้ำมันหอยนะครับหอยนี่จะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบของแต่ละคนเนาะหลังจากผัดให้มันเข้ากันเลยนะครับเนาะหลังจากใส่เครื่องปรุงลงไปเรียบร้อยเร่งไฟให้เต็มที่เลยนะครับเครื่องให้มันหอมๆเลยนะครับเนาะจากนั้นผมจะเหยาะน้ำปลาลงไปอย่างน้อยหนึ่งเหยาะน้ำปลาลงไปเรียบร้อยผัดให้มันหอมๆประมาณนี้เลยผัดให้น้ำซอสของเขาให้มันเหนียวๆประมาณนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเราจะใส่ซี่โครงหมูผัดให้มันเข้ากันก่อนเลยนะครับเลยว่าเมนูนี้สุดยอดขนาดกินกับข้าวหุงข้าวเหนียวนี่นะเข้ากันขนาดเลยครับแล้วแต่ชอบของแต่ละคนเลยเนาะหลังจากผัดให้เข้าเครื่องกันเรียบร้อยเราจะใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะครับโหระพาลงไปนี่หอมโซ่ขนาดเลยนะเลยว่าเมนูนี้คือ the best เลยนะครับลองไปอย่าไปแปลงพอเดอร์ซี่โครงหมูใบโหระพาอีนะบอกเลยว่าสุดยอดความล้ำว่าจะกับแก้มก็ดีกับข้าวก็ได้มันอยู่ที่เขาชอบเขามักนะครับเมนูนี้นะอย่าไปแปลงพอเดอร์สุดยอดความล้ำเลยนะครับเมนูกับแก้มสงกรานต์นี่เลยกินไปกินมาบอกเลยว่าเหมาะขนาดมีโอกาสเปลี่ยนผมไหมนะผมจะจัดเมนูนี้ให้เขากินเลยนะซี่โครงหมูโหระพานะสุดยอดความล้ำเราต้องเอาไปต้มกันก่อนนะครับบอกไปต้มนี่เวลาเขาเงี้ยอย่างนี้มันจะเงี้ยยากจะน้อยนึงเด้อต้มแบบนี้เสร็จเรียบร้อยมันจะเปื่อยนะครับมันจะดูดง่ายออกง่ายเลยเมนูนี้ก็ดังจากต่อๆมาเหมือนกันนะครับหลอกเลียนแบบของมาเนาะไปกินมายังติดใจครับรอบหน้านี่มันต้องมีโอกาสใหญ่แหมรอบหนึ่งนะครับเมนูนี้นะคือปีให้น้องกับกับน้ำเก๊กฮวยแหมกับนี่นะสุดยอดความล้ำเลยนะครับเนาะถ้าบ่มีซี่โครงหมูจะเป็นปีไก่ก็ได้นะครับล้ำเหมือนกันนะครับเนาะเลยว่าต้องจัดเมนูนี้